สวัสดีครับ Technical Trading by AIRA นะครับเป็นประจำนะครับทุกวันเวลา 11 โมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชนนะครับที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม สดๆนะครับตอบคำถามหุ้นในตัว สำหรับ การนำไปตัดสินใจในการลงทุนของท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับซึ่งท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชนในรายการ Technical Trading by AIRA นะครับซึ่งเราจะพบกัน ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับแต่ว่า นะครับ โอเคเรามาดูภาพรวม โอเควันนี้ก็ ย่อลงนิดนึงนะครับแต่ว่าก็มีแรงซื้อ พอสมควรนะครับไม่ซีเรียสมากนักเรามาปรับภาพตลาดรวมกันใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ บอกแล้วว่าถ้าลงทุนถ้าอยากเรียนเทคนิคนะครับ ก็เปิดโน้ตบุ๊กตีกราฟคู่กันเลยก็ได้เนี่ยจะพบว่าเนี่ยเราเจอแนวโน้มของดัชนีละ นะครับเห็นภาพชัดนะครับ นะครับ เราจะเป็นลักษณะแนวโน้ม ออกแนวรูปแฟลตนิดนึงนะครับเป็นลักษณะ sideway down หน่อยๆนะครับแต่รูปแบบนี้เนี่ย มีสิทธิ์มีเซอร์ไพรส์ที่เป็น bullish ได้ถ้ามันมีอะไร พลิกล็อกขึ้นไป แต่ณจุดนี้เนี่ย ข่าวดีของเราในวันนี้นะครับก็คือ ค่าเงินบาท ก็จะมี ค่าเงินก็เหมือนหุ้นนะครับขึ้นมากๆมันก็ overbought นะครับมัน overbought ทุกคนก็รอขายทำกำไรกันอยู่ <coughs> เสร็จปุ๊บดีตรงไหน ตรงที่ค่าเงินบาทมันมีอีกา3ตัวแล้ว นะครับมันน่าจะบอกว่าระยะสั้นๆน่าจะ peak ไปแล้วที่บริเวณ 35.5 นะครับ ก็ หลังจากที่ เมื่อวานฟังแบงก์ชาติมาพูดนะครับไม่มีความจำเป็นต้องประชุมฉุกเฉิน นะครับดูเหมือนแบงก์ชาติจะต้อง ตั้งใจให้เงินบาทอ่อนเพื่อกระตุ้น การ ส่งออกรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับซึ่งทำให้ นักท่องเที่ยวก็ได้ผลนะครับเข้ามาเร็วเกินคาดเพราะว่าเขาประหยัดไปได้เยอะเลยประหยัดไปได้ กี่เปอร์เซ็นต์ 32 มา 35 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เลยทำให้มันก็มีเหรียญสองด้านนะครับ อันหนึ่งก็คือ แต่มันก็ทำให้เงินโฟลละ ช่วงที่ผ่านมาไหลออกไปพอสมควร แต่ตอนนี้ก็เริ่มไหลกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดดู ได้แข็งแรงขึ้น นะครับ คราวนี้มันก็จะติดแนวต้านอยู่ เส้นหนึ่ง นะครับ เราต้องกลับมาใช้เส้น25 วันแล้ว ชนอยู่พอดีตรงนี้นะครับ บริเวณ 1,599 1,600 อ่ะเอากลมๆนะครับ 1,600 แล้วถ้าจะเบรกได้เนี่ย ก็แนวต้านข้างบนก็อยู่ 1,500 1,642 นะครับ ก็ 1,640 ก็เอาเป็น 1,600 เบรกได้ไม่ได้นะครับ เบรกได้ก็ไป 1,640 ตอนนี้ก็จะเป็นลงซื้อขึ้นขายลงซื้อขึ้นขายลักษณะนี้ นะครับ เรามาดูบรรยากาศ ในเอเชียก่อน ในเอเชีย ก็จะมีพวก developer country นะครับฮ่องกงญี่ปุ่นลงแรงนิดนึงเปอร์เซ็นต์กว่า นะครับ แต่ว่าในตัวของ emerging market ก็ยัง ทรงๆนะครับ ทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ก็ทรงๆหลังจากบวกแรงมาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาในดูจาการ์ตาหน่อย จาการ์ตาหลังๆนี้แข็งแรงมาก ฟิลิปปินส์ก็ทรงเดียวกับเราเลย ก็พักๆกัน นะครับ บรรยากาศการซื้อขาย ก็มีแรงขายในตัว small cap วันนี้ EA เป็นไรเนี่ย โดนขายหนัก เย่แล้ว ถ้าหลุด 80 นี่เป็นเรื่องเลยนะ โอ้วันนี้ขายหนัก 12 ล้านแล้ว นะครับ ก็จะมีแต่ small cap JMT Com7 ที่หลุดเซ็ต50ไปนะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไร ดูคำถามกันดีกว่านะครับ คุณสกรสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับแฟนพันธุ์แท้นะครับ คุณนาริตาถาม CRC ไม่ค่อยดีนะ ตราบใดนี้ไม่กลับไปยืน36ได้นี่ไม่ปลอดภัยนะครับ DTAC ก็ไม่มีอะไร ก็คงยาวนะครับในเรื่องการควบรวมกับ True นะครับคนที่คัดค้านก็คือ Advance แล้วตอนนี้ผู้ถือหุ้นใหญ่ Advance ก็คือ InTouch เนี่ยผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ เกานะครับซึ่งผู้บริหารเกานี่เขามี ก็มีเส้นสายในการเมืองเยอะเหมือนกัน ช้างชนช้าง 3CPN ก็ rebound ในแนวโน้ม sideway นะครับ แนวต้านก็อยู่ข้างบน 63 64 บริเวณนั้น BLA มีสัญญาณขายนะครับ แนวรับอยู่ข้างล่างเลย 36 37 บาท น้องเมย์สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ TH ตรงหัวมันมี reversal pattern แล้วก็หลอกนะครับอันนี้อันตรายนิดหนึ่งนะ แท่งเขียวแต่หลอกลงมาเป็นแท่งแดงใหญ่แล้วถ้าหลุด 4.86 บาทต้อง stop loss นะครับขึ้นมาเยอะนะช่วงที่ผ่านมา เขาทำอะไรนะจำ ไม่ได้ เรื่องเหรียญป่ะไม่รู้ถ้าเรื่องเหรียญนี่แย่เลยนะช่วงนี้ใครยุ่งกับเหรียญนี่เละเลย ชัยโย ตอนนี้ฝ่าย ต่อต้านเหรียญ ที่ผ่านมาก็เงียบกิ๊บตอนมันขึ้นนะครับถูกหาด่าว่าเป็นไดโนเสาร์ตอนนี้พอเหรียญคริปโตลงเยอะๆออกมาขย่มกันใหญ่เลยว่าเป็นสิ่งไร้ค่า นู่นนี่ ใช้คำแรงกว่านี้ก็เยอะ ก็เป็นสองฝ่ายนะครับฝ่ายเชียร์กับฝ่ายแช่ง ไชโยก็น่าสนใจ นะครับ ตรงนี้แนวรับพอดี 11.20 แล้ว ยังไม่แน่ใจว่าข่าว ถ้าเซ็นสัญญากับแบงค์ไทยพาณิชย์จริง ก็โอเคเลย อาจจะขึ้นเลขขายข้างบน 13.20 บาทนะครับ เล่นข่าวนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ได้เสียประโยชน์จากการที่ แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น คุณปัทมาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ EA รู้แล้วเหรอ คุณอะไร อย่า อาการนี้จะไม่อยู่ แย่แล้วแย่แล้วคัดนะครับคัดถ้า80เอาไม่อยู่ต้องคัดนะครับ วอลุ่ม13แล้ว มัน มีดาบปักวิญญาณทั้งสองทีนะครับ ในเบื้องต้นถ้าหลุดนะครับในเบื้องต้น ก็ลงได้10 บาทก็จะประมาณ70ถ้าภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่63เลยนะ แจ๊สอีฟ ดูไม่ได้นะครับมันเป็นกองทุน แต่สิ่งหนึ่งมันมีความเสี่ยงที่บอกนะครับว่าเขาจะหยุดขายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขาจะขายทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้สำหรับตัวแจ๊ส ช่วงนี้ ร้อนเงินกันน่าดูคราวที่แล้วขายไปตั้งกี่ตังค์ นะครับ ซึ่งเราไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาจะขายไม่ขายต่อ คุณซิมอนถามบาฟ BAFF ฟื้นไหมไม่ฟื้น แต่ AOT ทะลุแล้วนะครับ AOT ทะลุแล้วเป็นสัญญาณซื้อแต่ตัวบาฟ ยังไม่ทะลุนะครับแนวต้านตึมเลย29 สลึง กับ30นะครับ JMT รับต้าน Y ขึ้นไปหา78ลงมา750ด้วยวอลุ่มมหาศาลเลย ยังชั่วโมงเดียวเองนะไม่ค่อยดีแล้วแหละ78ก็เป็นแนวต้านนะครับ แล้วถ้ามันทำโลต่ำกว่า74นี่ ไปรอ70 71แล้วนะครับ ไม่ค่อยสวย ขายได้ขายก่อนนะครับ คุณน้อยสวัสดีครับแฟนตัวจริงมาแล้วหมด กันถามคุณวันนี้ติดตามค่ะขอบคุณครับ พีโม PIMO ติด4 บาท ไม่มีสัญญาณอะไรทางเทคนิคนะครับ แต่ตรงนี้แนวต้านมันนะ3.90 บาท แนวรับก็อยู่ลึกพอสมควร3.30 บาท ผมว่าขาดทุนนิดนึงก็ขายไปก่อนเถอะ10 ตังค์10 กว่าตังค์เอง ในหุ้นที่แบบ ไม่รู้สิ มัน ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย บ้านปู คุณที่รัก เย่ บ้านปูไม่สวยอ่ะ ไม่สวยครับแนวต้าน 12.7 12 12.7 ยัน 13 แนวต้านหมดเลยแล้วแนวรับถ้า 12 เอาไม่อยู่นี่ รูดเลยนะ แต่ตอนนี้ EA ขายก่อนเถอะ ตั้งใจมาขายแต่เช้าเลยอ่ะ GPSC โอ้นี่ก็โดนขาย วันนี้โรงไฟฟ้าโดนกันหมดเลย มีสัญญาณขายนะครับ GPSC แนวรับอยู่ 60 ถึง 61 นะครับ ไทยออย อันนี้ก็แบบ ยังไม่รู้เรื่อง ว่าจะเอายังไงจะขอบริจาคแบบไหน ทางโรงกลั่นก็เหมือนกับจะไม่บริจาคเขาบอกตอนเขาขาดทุนไม่มาช่วยอะไรเขาเลย ก็จริงนะค่าการกลั่นอยู่เหรียญ2เหรียญมา ตั้งหลายปีอ่ะ ก็ดูดีขึ้นนะครับปิดแกปตรงนี้ได้ตรงนี้มันอยู่ที่ข่าวแล้วแหละ มันเทคนิค มันดูไม่ได้ว่าเอาไง แต่ที่ผ่านมามันน่าสนใจเพราะมันลงมา 20% CRC ตอบไปแล้วเมื่อกี้ว่ามันยังไม่ปลอดภัย อย่าถามบ่อยเดี๋ยวตอบไปเหมือนเดิมคุณซิมอน ถามเกิน2ตัวเลยนะ โอเค ไม่มีคำถามละเดี๋ยวเจออีกทีวันศุกร์นะกัน โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ